ประเด็นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราย้ายไปติดตามสถานการณ์ปลายด้ามขวานกับพี่ชยงค่ะ เกิดเหตุการณ์นะคะลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานในพื้นที่หมู่สามตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะส่งผลให้ทหารพรานได้รับบาดเจ็บสี่นายนอกจากนี้นะคะก็มีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พื้นที่หมู่เจ็ดบ้านน้ำหอม ตำบลตำบลดุดซองยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสี่นายค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ชยงมณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะสวัสดีค่ะพี่ชยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับพี่ชัยยงอยู่ในสายแล้วครับ
พี่ชยงคะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะเห็นว่าเกิดเหตุลอบวางระเบิดต่อเนื่องประเด็นแรกค่ะชวนคุยเรื่องที่คนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดนราธิวาสเรื่องนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับนะครับก็มีเหตุการณ์นะครับการวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจนปภครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นะครับ ตำบล ดุทรงยอนะครับอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสครับนะโดยร้อยตำรวจเอกชัยยุทธนะครับโรจน์สิริมนตรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.จะแนะได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดรถหุ้มเกราะของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษนราธิวาสที่ สี่สิบเอ็ด ครับ เหตุเกิดภายในถนนหมู่บ้านกาเตาะหมู่หกตำบลดุทรงยออำเภอจะแนะครับทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นายนะครับจึงได้ พร้อมกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ รวมทั้งหน่วยเก็บกู้ระเบิดครับนะเข้าไปปิดล้อมพื้นที่นะครับและก็ นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับสำหรับคนเจ็บทั้งสี่นายนะครับ ก็ประกอบด้วย ร้อยตำรวจโทแวอูมายีตารองสารวัตรปราบปรามหมวดนปภนราธิวาสที่สี่สิบเอ็ดครับ สิบตำรวจโทเอกอนันต์ประทุมตะนะครับมีบาดแผลที่ศีรษะนะครับและก็สามครับสิบตำรวจโทอิสมาแอยีตาและสิบตำรวจโทปาริวัฒน์สุขเกษมครับทั้งหมดนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับลักษณะอาการครับแน่นหน้าอกหูอื้อนะครับแต่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อที่จะได้ ตรวจสอบอาการบาดเจ็บให้มีความละเอียดนะครับว่าบาดเจ็บขนาดไหนนะครับและจากการสอบสวนทราบว่าขณะที่ร้อยตำรวจโทแวอูมาครับ นำกำลังทั้งหมดนะครับสี่นายมาสนับสนุนชุดจรยุทธ์ของเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดเฉพาะกิจที่ สี่สิบเก้า ในการออกแผนพิทักษ์ประชาชนและทรัพยากร ซึ่งเป็นการปฏิบัติการระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด นะครับกคหกแปด เพื่อกดดันป้องปรามสกัดกั้นกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุที่ทราบจากการข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ครับเพื่อเตรียมก่อเหตุและขณะที่กลับจากเยี่ยมประชาชนที่ป่วยติดเตียงในพื้นที่นะครับ รถยนต์ของร้อยตำรวจโทแวอุมาและพวกที่นั่งมาซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะนะครับยี่ห้ออีซูซุสี่ประตูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขณะที่ขับมาเป็นคันที่สามนะครับตามหลังรถของอาสาสมัครและก็ตามหลังรถของเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าคนร้ายซึ่งได้ลอบเข้ามาขุดถนนนะครับเอาระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สฝังเอาไว้นะครับแล้วก็ลากสายจุดชนวนระเบิดเข้าไปในป่ารกทึบนะครับก็ได้จุดชนวนระเบิดขึ้นก็เลยทำให้รถคันดังกล่าวได้รับความเสียหายจนใช้การไม่ได้นะครับแต่โชคดีครับที่เป็นรถหุ้มเกราะก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ในรถนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับและไม่เสียชีวิตหลังจากถูกระเบิดครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการยิงนะครับเพื่อเปิดทางนะครับและก็ออกจากตัวรถนะครับนะแล้วก็แจ้งเหตุให้กับหน่วยข้างเคียงเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือและก็นำส่งครับโรงพยาบาลครับนี่เป็นเหตุการณ์แรกครับน้องเก่งน้องสตางค์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วน
อืม
ค่ะ
เหตุการณ์ที่สองครับวันเดียวกันนะครับ ศูนย์วิทยุสภ.บันนังสตาจังหวัดยะลาครับก็ได้รับการแจ้งเหตุว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารพรานซึ่งลาดตระเวนในพื้นที่หมู่ที่สามบ้านเงาะกาโปตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาครับถูกระเบิดได้รับบาดเจ็บนะครับหลังรับแจ้งนะครับฝ่ายปกครองและทหารในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทหาร ที่อยู่ในพื้นที่ก็เข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับก็นำคนเจ็บนะครับส่งโรงพยาบาลนะครับก็จำนวนสี่นายครับประกอบด้วยสิบเอกพีรชัยสาเลวานะครับ อาสาสมัครทหารพรานชาติชายนันทกรปีดานะครับอาสาสมัครทหารพรานสุวรรณนันทการอาสาสมัครทหารพรานพรเจริญหยกภูลผลดีครับอาการนะครับหูอื้อแน่นหน้าอกนะครับไม่ได้มีบาดแผลนะครับนำส่งโรงพยาบาลบันนังสตาเพื่อให้แพทย์ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับนะครับแล้วก็จากการสอบสวนก็ทราบว่านะครับขณะที่ทหารพรานร้อยพทสามสามศูนย์หกชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ออกลาดตระเวนในหมู่บ้านรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนนะครับที่ปฏิบัติการในพื้นที่ซึ่งมีกำลังสิบนายระหว่างทางก็ได้มีคนร้ายนะครับเอาระเบิดมาฝังไว้เช่นเดียวกับที่ดูทรงยอนะครับแล้วก็ลากสายเข้าไปในบริเวณข้างทางก็ได้กดระเบิดนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับที่ลาดตระเวนเดินเท้าครับได้รับบาดเจ็บดังกล่าวครับซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานสิบและชุด ปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดนะครับก็ได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะเก็บ พยานวัตถุในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้สืบหาคนร้ายต่อไปครับนี่คือสถานการณ์ของการก่อเหตุในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการ ก่อเหตุด้วยการเผารถจักรยานยนต์ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของ จังหวัดปัตตานีสามคันและก็มีการยิงชลบนะครับในพื้นที่ปัตตานีเหมือนกันแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับ
ครับไอ้จากสองเคสครับที่ ดุทรงยอด้วยแล้วก็อีกที่หนึ่งอะครับพี่ชยงคือ BRN เนี่ยก็ใช้กลยุทธ์อย่างที่พี่ชยงเคยวิเคราะห์แหละมาเร็วเคลมเร็วแต่ว่า เอ่อตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นที่มันจะลงมาซ้ำใช่ไหมครับพี่ชยงเพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาจะจะไม่มีการลงมาซ้ำเจ้าหน้าที่ครับ
ใช่ครับผมเข้าใจว่าชุดนี้ทั้งหมดจากงานการข่าวนะครับเป็นชุดที่ต้องการมาฝึกปฏิบัติการในการก่อการร้ายซึ่งเป็นชุดของกลุ่ม ผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมมาใหม่นะครับให้มีความให้เข้ามาเพื่อก่อเหตุในการ สร้างสถานการณ์ประจำวันนะครับ
อืม
และก็ให้ชุดที่ เป็นชุด ก่อวินาศกรรมครับมีความชำนาญในพื้นที่น้องเก่งน้องสตางค์ครับ การวางระเบิดแบบนี้นะครับการที่ใช้ระเบิดแสวงเครื่องขุดแล้วก็มาวางใต้ถนนแล้วก็ลากสายเข้าไปนะครับอย่าลืมว่าสายชนวนถูกลากเข้าไปร้อยเมตรนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับเป็นป่าละเมาะเป็นสวนยาง คนที่ทำหน้าที่กดระเบิดครับต้องมีความชำนาญครับเพราะว่าจะต้องรู้ว่าพอรถที่เป็นเหยื่อของระเบิดนะครับวิ่งเข้ามาเกือบจะถึงเนี่ยครับต้องกดทันที
อืม
นะครับไม่อย่างนั้นนะครับแค่วินาทีสองวินาทีครับก็จะพลาดเป้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คนกดระเบิดเนี่ยครับอยู่ห่างไปร้อยเมตรนะครับแล้วก็มีป่ามีต้นไม้มีต้นหญ้าเป็นที่บังอยู่ด้วยในสายตานะครับเพราะนั้นนะครับถือว่าพวกนี้ครับเป็นพวกที่ถูกฝึกให้มีความชำนาญและมีความ เก่งนะครับในการวางระเบิดแบบนี้ครับเป็นการวางระเบิดแบบเดียวครับที่โบราณที่สุดน้องเก่งน้องสตางค์แต่ได้ผลที่สุดนะครับและวันนี้ครับเราก็ยังแก้เกมนี้ไม่ได้รวมทั้งสิ่งที่เราเนี่ยครับแก้ไม่ได้เลยก็คืองานการข่าวครับแสดงให้เห็นว่า
ครับ
เคสทั้งสองเคสของการปฏิบัติการของกองกำลังติดอาวุธนะครับเขามีการข่าวที่แม่นยำนะครับรู้วันวอเวลาโนในการที่เราจะลาดตระเวนในวันนี้นะครับและจะต้องเข้าสู่จุดนี้ในเวลาไหนเพราะเขาเองก็ไม่กล้าที่จะมานั่งรอเราอยู่เป็นวันๆนะครับเขาก็กลัวมีคนพบเห็นเหมือนกันนะครับ
อืม
ตรงนี้ครับต้องถามกรมนภาคสี่ส่วนหน้าว่าวันนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างไรเพื่อที่จะลด เหตุการณ์ให้มันน้อยลงหรือลดความสูญเสียของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
พี่ชยงพอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าหลังจากมันเกิดเหตุถี่ๆมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยตอนนี้ มันมีแนวโน้มที่มันจะปูทางไปสู่เหตุร้ายขนาดใหญ่กว่าในอนาคตหรือเปล่าครับ
ผมเชื่อว่านะครับจากการข่าวที่เราได้มาจากแหล่งข่าวของขบวนการ BRN นะครับ เชื่อว่าในเดือนนะครับ ในเดือน จะมีการก่อเหตุใหญ่นะครับแต่ช่วงก่อนที่จะก่อเหตุใหญ่ยังจะมีก่อเหตุเล็กๆน้อยๆต่อไปอีกครับแต่ในเดือนสิงหาคมและก็เดือนพฤศจิกายนครับจะมีการก่อเหตุใหญ่นะครับ
อืม
เพราะว่ามีการเตรียมพร้อมกำลังพลและก็มีการเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์การประกอบระเบิดนะครับโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับทราบว่าจะมีการก่อเหตุ เพราะจะมีเรื่องการเลือกตั้งนายกอบตนะครับทั่ว
อืม
ประเทศซึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ครับแผนของ BRN ก็คือจะต้องส่งคนเข้ามาควบคุมพื้นที่นะครับใน ในเรื่องควบคุมพื้นที่ของอบตซึ่งเป็นการเมืองระดับล่างให้ได้นะครับเพราะจะต้องใช้ตรงนี้ครับเป็นฐานมวลชนและเป็นฐานทางการเมืองครับ
ครับ
ค่ะ พี่ชยงคะประเด็นสุดท้ายค่ะ สภากาแฟวันนี้ในพื้นที่พูดคุยเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับประเด็นของสภากาแฟวันนี้นะครับถ้าในวงกว้างครับมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับมีการพูดคุยในเรื่องของนโยบาย เที่ยวไทยนะครับคนละครึ่งนะครับเหตุผลที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ก็คือ คนที่ต้องการเข้าถึงต้องการที่จะไปร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ เขาเนี่ยครับบอกว่าเป็นการลงทะเบียนที่ยากมากนะครับบางคนลงอยู่ครึ่งคืนยังลงไม่ได้เข้าไม่ถึงนะครับเขาก็เลย ร้องมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถามนะครับรัฐบาลว่าทำไมการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้คนทั้งคนไทยอะครับ เข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยครับทำไมถึงไม่ทำอะไรที่ให้มันง่ายๆให้มันเกิดความสะดวกในการเข้าถึงนะครับทำไมจะต้องไปตั้งแอปใหม่จะต้องทำให้มันยุ่งยากจะต้องทำให้มันไม่มีความสะดวกในการที่ผู้คนที่จะเข้าถึงโครงการนี้นะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่คนในสภากาแฟนะครับในวงกว้างนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า รัฐบาลเนี่ยครับไม่เข้าใจนะครับในเรื่อง ต่างๆที่เกิดขึ้น จึงทำให้นโยบายหลายนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เข็นออกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับถึงไม่ได้ผลนะครับเพราะรัฐบาลไม่มีความเข้าใจรัฐบาลเนี่ยครับ ไม่รู้ในเรื่องของ สิ่งที่ทำนะครับว่าทำแล้วนะครับมันเกิดปัญหาและอุปสรรคนะครับกับประชาชนที่จะเข้าถึงโครงการต่างๆของรัฐบาลครับนี่คือเรื่องแรกที่มีการพูดกันในวงกว้างมากน้องเก่งน้องสตางค์ก็อยากจะให้รายการนี้ครับสะท้อนไปถึงผู้บริหารประเทศด้วยนะครับว่าอะไรก็ตามนะครับอย่าทำให้มันยุ่งยากวุ่นวายอะไรที่มันมีของเก่าอยู่แล้วดีอยู่แล้วครับก็ไม่ควรที่จะไปจ้างบริษัทต่างๆขึ้นมาเพื่อเสียเงินเสียงบประมาณเพิ่มและก็สร้างความลำบากให้กับประชาชนในการเข้าไม่ถึงนะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับมีการ พูดคุยกันในเรื่องนโยบายในพื้นที่ของสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลยกเว้นสงขลาครับนั่นคือนโยบายของกระทรวงยุติธรรมนะครับที่ไปทำแผนหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพื่อเอาชนะยาเสพติดนะครับก็วงเล็บว่าพืชกระท่อมนะครับในพื้นที่ของสี่จังหวัดครับนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ครับก็มีการรวมตัวกันของ สถาบันปนนะครับผู้นำศาสนาในการออกมาต่อต้านปฏิเสธพืชกระท่อมมีการเผาทำลายมีการตัดโค่นนะครับและมีการออกธรรมนูญหมู่บ้านในการขอให้อย่าให้มีการจำหน่ายพืชกระท่อมใบกระท่อมและน้ำกระท่อมในพื้นที่ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นว่า มีความเชื่อว่านะครับวันนี้ครับพรรคการเมืองต่างๆเริ่มใช้นโยบายหาเสียงเพราะเชื่อว่านะครับจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้จะมีการยุบสภาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไม่ว่าจะเป็นพรรคกล้าธรรมไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชาติไม่ว่าจะเป็นพรรค ภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆในพื้นที่ภาคใต้นะครับเริ่มที่จะลงพื้นที่หาผู้สมัครและมีนโยบายในการหาเสียงแล้วโดยเฉพาะพรรคประชาชาติครับใช้นโยบาย ในการไม่เอาพืชกระท่อมคิกออฟให้สำเร็จในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งทำให้พืชกระท่อมครับมีราคาแพงขึ้น
อืม
การลักลอบขายน้ำกระท่อมก็เพิ่มขึ้นเพราะคนส่วนหนึ่งนะครับในชีวิตของการทำงานนะครับยังต้องอาศัยนะครับน้ำกระท่อมในการที่จะเป็นยาชูกำลังในการที่จะทำให้มีพลังในการที่จะทำงานครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของ เอ่อสภากาแฟที่บุคคลต่างๆประชาชนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดค่ะพี่ชยงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ